เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์สื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกัลยาสำอาง ปราชญ์ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรด โดยการเปลี่ยนจากวิถีดั้งเดิม เป็นการดำเนินชีวิตแบบวิถีใหม่ เว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อให้เพื่อให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อ ควบคู่ไปกับการพยายามรักษาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมภายในประเทศนำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ในโครงการครั้งนี้มีผู้ร่วมอบรมจำนวน ห้า รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คน
กราบเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทั้งในส่วนของสำนักงานเกษตรนะครับ ในส่วนของพัฒนาที่ดิน ท่านผู้แทนของเทศบาลตำบลพลับพลานะครับ ท่านหัวหน้าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ ผู้เข้าร่วม การอบรมเพื่อการเรียนรู้อย่างยั่งยืนนะครับ สถานการณ์แบบนี้ นะ มันเรื่องของโรคระบาด มันเลยจึงมี มีส่วนในเรื่องของการกำหนดวิถีชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นในวิถีชีวิตใหม่เนี่ยในเศรษฐกิจตัวใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียวเข้ามาเกี่ยวข้อง นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราน้อมนำกันจริงๆเราลงมือปฏิบัติกันจริงสำคัญอยู่ที่การปฏิบัติ เราเรียนรู้ เราได้รับการถ่ายทอดจาก วิทยากร แต่เราไม่นำไปสู่การปฏิบัติ ก็เรียนว่าก็ไม่มีประโยชน์ นะ ท่านไม่ไม่ใช่ว่าขยันหรือไม่ขยันนะครับแต่ถ้าท่านไม่ลงมือทำนะท่านก็ไม่สามารถที่จะ นำไปสู่ความสำเร็จได้
หารือว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย เราควรจะทำอะไรบ้างนะครับเพื่อที่ให้พี่น้องเกษตรกรเราพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงเรื่องของการพึ่งพาตนเองตามศาสตร์ของพระราชา เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามองเห็นแนวทางนี้จึงทำตัวอย่างของความสำเร็จเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศแต่น่าเสียดาย ไม่มีใครที่จะลงมือทำอย่างจริงจังเพียงแต่ทำเพื่อ
ก็ถือว่าเป็นการทบทวนตอกย้ำค่ะ สิ่งที่สอนมาตั้งแต่ปี สี่แปด หรือเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มันตอบชัดตอบโจทย์ตอบโจทย์ให้กับทุกชีวิตได้ แล้วเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่สำหรับแค่เกษตรกรค่ะ อย่าดูถูกเศรษฐกิจพอเพียงว่ามันคือชาวไร่ชาวนา ดูยากจนต้องใส่เสื้อหม้อห้อมอย่างเดียวไม่ใช่ แต่มันคือแนวทางที่ไปปรับใช้กับชีวิตของทุกๆคนในทุกระดับชั้นได้
ที่สวนจะเป็นผักสลัดเป็นหลัก เพราะว่าเรารู้สึกว่าปลูกแล้วมันดูดีมันดูสวยงาม
ก็ ทำแล้ว ทุเรียนมันก็เริ่มเหลืองอ่ะ ทุเรียนมันขาดยาเนาะมันขาดปุ๋ยมันขาดสิ่งต่างๆที่มันเคยได้กิน
ก็คือเอาถาดตากแดดถ้าเป็นไปได้เปลี่ยนพื้นที่บ้างเพาะบ่อยๆก็เปลี่ยนพื้นที่มันบ้างเปลี่ยนสถานที่มันบ้าง location มันมันคงเบื่อเนาะซ้ำที่เดิมที่เดิมที่เปลี่ยนดีกว่าอ่ะเราก็เปลี่ยนให้อากาศถ่ายเท อ่านะคะลองดู แล้วเสร็จจากอันนี้เราจะได้ทำผักบุ้งทำอะไรกันไปเรื่อยๆ
จะมีอีกมันหายอีกของมันอ่ะ เฮ้ย พี่เอาใส่ตะกร้า ได้ค่ะ
มันจะไม่ไหว ได้
She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side. La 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 la.
Peat moss ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่เราแต่ว่า peat moss บางทีมันอยู่ที่ว่ามันกระสอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็สามารถใช้ตัวนั้นได้
แต่ของผักสลัดนี่ใช้อะไรใช้ไอ้รวมรวมแบบไม่ต้องมีข้างๆเนาะ
ก็ได้หมดค่ะ
มีข้างก็ได้
เพราะว่าถ้าเกิดใช้ถังรวมไม่มีฝาสุญญากาศหรือว่า ล็อกให้อากาศหนอนเนี่ยเกิดจาก ไม่ได้เกิดจากการเน่า หนอนเนี่ยเกิดจากไข่ของแมงวัน หรือไข่ของแมลงที่มันมาไข่ไว้ก่อนตอนที่เราเอาปลามาวางไว้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาใหม่อีกมันก็เป็นชุดใหม่ในชุดเก่าแสดงว่าถังนั้นดี แต่โปรตีนเยอะ
Over the hills and far from heart, she's waiting for love to be realized.
ก็ หลักเกณฑ์ที่ผมไปเรียนมาเนี่ยอาจารย์ท่านสอนว่าการพึ่งพาตัวเอง ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเราไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอก แล้วทำทรัพย์สินของเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ตัวนี้ก็คือกลุ่มบนดินทั้งหมด คราวนี้จะมาในกลุ่มที่แปดก็คือปรับเปลี่ยนโพแทสเซียม ตัวนี้เป็นตัวจิ๊บอย่างเดียวเป็นตัวเร่งยอด เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าในการผลไม้นะครับ ในช่วงการที่เราจะเร่งเร่งช่อ
เออ